สวัสดีค่ะ เช้าวัน อังคารนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่บรรยากาศ นะคะ บรรยากาศก็มีหมอกนะคะ อากาศเย็น นะคะหมอกน้ำค้างลง เยอะนะคะ น้ำค้างลงเยอะนะนะคะ ก็ บรรยากาศประมาณนี้นะคะ เช้าๆเนาะเนี่ยน้ำมันก็ลดลง เรื่อยๆนะคะ ก็ยังยังปกตินะคะ เพราะว่าเมื่อก่อน อ่าน้ำก็จะ ยังไม่ถึงที่ ที่เราขุดเนาะนะคะ ที่ขุดมันก็จะมีอีกพักหนึ่งนะคะ เป็นพักหนึ่งนะคะ เป็นพักกันทรุดนะคะตลิ่งกันทรุดเนาะ เช้านี้นะคะ จะมาอัปเดต นะคะ นี่ นะคะรั้วกินได้ของเรา นะคะ โอ้ยงามคักเทอีละนะคะ นะคะเกาะรั้วแล้ว นะคะรั้วกินได้ของเรานะคะ นี่ต้นน้อยหนา นี่นะคะรั้วกินได้ของเราย่างงามเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นะคะ ต้น ถั่วฝักยาวเรานะคะ ถั่วฝักยาวเราค่ะรั้วกินได้โอ้โหออกดอกแล้วนะคะ เริ่มมีดอกแล้วนะคะ นี่นะคะ ถั่วฝักยาว นะคะถั่วฝักยาวนี่นะคะ เนาะมีถั่วพูด้วยนะคะถั่วพูทำไมต้นไม่โตแสดงว่า อันต้นอันนี้หงำนะคะ ต้นถั่วฝักยาวหงำมัน นะโอ้โหนะคะ ยอดมัน คุณนาพี่น้องเอ้ยนะ สุดแสบกระดิ่งแมวนะคะ ว่าวุ่นอีกแล้วค่ะ เข้ามาคุณนะ พากันแล่นเข้ามาตามแม่พุ่นนะ โอ้ยแม่เข้าสวนกับเขาเนาะนะคะ ไม่ออกมาก็ไม่ออกนะคะ ว้าวุ่นอีกแล้วค่ะ ทีม ทีมแมวบ้านสวนนะคะว้าวุ่นอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ไป ไปอ่ะไป นะนี่นะคะ ตอนนี้ก็น้ำเต้านะคะ ตรงนี้ก็น้ำเต้าเนาะนี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพอแม่เข้าสวนลูกๆก็จะพากันเข้าด้วยนะคะ พอแม่พอแม่เข้าสวนลูกๆก็จะเข้ากันด้วยนะคะ นี่ นะก็ ไปแล้วนะคะ เจ้าลาย รั้วกินได้ของเราก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ต้นน้อยนานะคะ ต้นน้อยนาโตมากนะคะนะโตมากเลย ตอนเอามาเล็กๆนะคะ ไม่คิดว่าจะโตแบบนี้นะคะ อือหือนะคะเอาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่โกยแล้วนะคะพ่อใหญ่พรวนดินแล้วเด้อ นู่นนะนู่นนะ นู่นนะ พ่อใหญ่พรวนดินแล้วค่ะนะคะ ได้กลิ่นปุ๋ย ก็เลยจะกบดินให้ ได้กลิ่นปุ๋ยคอกก็เลยจะกบดินให้ <laughs> นะไปนะคะ นี่นะคะ น้อยหนาเรามีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะต้นใหญ่ๆเนาะนะคะ ก็ นะคะก็ รั้วกินได้ของเราก็เนี่ยนะคะงามมาก แมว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  แฮะแฮะแฮะ งามมากนี่นะคะ นะคะ นี่ กำลังมีลูกอันตอนแอนแตนค่ะกำลังมีลูก นะคะกำลังมีลูกนี่นะคะบุญมีบุญมีมานี่มานี่มานี่ นะคะ อันเครือนี่สามหน่วยแหม สามหน่วยคักคักขนาดเลยนะคะ เนาะ นี่บัวเฮาก็งามบานสร้างลางแล้วพี่น้องเอ้ยดอกบัว นะคะตรงนี้ก็ขึ้นคู่กันละนะคะ ดอกบัวมีดอกคู่ละ นะ นี่ดอกบัวนะคะอย่างงามเลย อย่างงามเลยตะวันขึ้น นะดอกบัวงามมาก โอ้ย นะคะ มามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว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 เข้ามาเร็ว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 บุญมีบุญมีแมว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  เร็วเร็วเร็วเอาลูกเข้ามาลูกเอาลูกเข้ามา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นู่นไปแล้วพากันเดินเอิดอาดอาดอาดมึงเด้อมึงเด้อบ่ฮอดเดี๋ยวมึงได้บุรถสิเหยียบที่แตกเด้อบัดนี้ เข้ามาแต่แม่ เข้ามา เข้ามาเข้ามานะคะ นี่ เมื่อวานเห็นเป็นเล็กๆเนี่ยโตแล้ว อันนี้เก็บไปแล้วนะคะสามลูก ก็ขึ้นมาใหม่นะคะมีลูกอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะลูกนี้นะคะสมกับต้นค่ะพี่น้องเอ้ยหน่วยอันตอดแตดนะคะสมกับต้นหลายๆเนาะสมต้นมากๆเลยนี่นะ โอ้เนาะลืมลืม ลืมลืม เราลืม ลืมรอเสียบน้ำให้ นะคะ ปาติโทปาติทังกะละมังแตกเอ้ย อ่ารั้วกินได้ของเราก็อลังการมากเลย อ่านี่ ตัดยอด ตัดยอดแคออกนะคะตัดยอดแคออก นี่ พุ่มนี้โตมากเลยต้นแคนะคะต้นแคโตอย่างงามเลยนะคะ นะคะน้ำ นะคะที่นี่ก็ สวนกินได้ของเรานะคะรั้วกินได้ของเราสวนกินได้ของเรานะคะผัก เนาะตรงนี้เราจะปลูก ดอกทานตะวันค่ะ บนนี้นะคะต้นต้นทั้งหมดเจ็ดร้อยต้นนะคะ ทานตะวันที่เราเพาะไว้เจ็ดร้อยต้นนะคะเราจะมาปลูกตรงนี้แล้วก็ปลูก ริมรั้วด้วยเนาะนะคะปลูกริมรั้วด้วย นะคะก็ อ้าวเงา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 มาแล้ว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 เร็ว เร็ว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 โอ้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  เร็ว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  อันนี้พันกล้วยเดวินิสเรานะคะ พันกล้วยเดวินิสเรานะคะขึ้นแล้วค่ะพี่น้องเบิง นะคะ โตแล้วนะคะจากที่ปลอแป้แล่สีใหญ่บ่ใหญ่สีตายบ่ตายสั่งมานะคะ กล้วยเดวินิสเรานะคะจะได้ดูว่าจะโต ขนาดไหนนะคะใหญ่แล้วค่ะพี่น้องเอ้ยรุ่นกันว่าซานแต่ละต้นนะคะรุ่นกันว่ามันสิใหญ่บ่นะคะเนาะนี่นะคะ ก็โตเยอะแล้วนะคะ คือสิได้คือสิได้อยู่ค่ะคือสิได้พันอยู่นะคะเนาะนะคะต้นกล้วยเดวินิสนะคะจาก อิสราเอลนะคะจากอิสราเอลนะคะก็ อ่าจะเป็นพันธุ์กล้วยที่นักกีฬาชอบทานนะคะลูกใหญ่ๆเนาะค่ะเอาสีเบิงว่ามันสีใหญ่คือโฆษณาบอนะคะสั่งมาแล้วนะคะเนาะนะคะกล้วยเดวินิสนะคะต้น ต้นอย่างงามเลยนะคะ พันธุ์เดวินิสเจ้าก็ใหญ่ขนาด นะคะเริ่มเริ่มโตให้เห็นแล้วนะคะก็จะได้อยู่นะคะสิได้กินอยู่แล้วเนาะนะคะก็ พันธุ์เดวินิสเรานะคะเนาะนี่คือกล้วยเดวินิสนะคะอ่ะ นะคะก็ นี่ กำลังรดน้ำนะคะ อันอันอันนี้มันจะขึ้นไหมอ้วน อันนี้อันนี้พันธุ์อะไร
รดน้ำแล้วนะคะ
เหมือนช่างเอามาให้หรือว่าของพี่ยูโร
เริ่มรดน้ำแล้วนะคะวันนี้ก็รดน้ำ
ของช่างเอามาให้
ดอกไม้ นะคะ อันดอกไม้เริ่มปลูกนะคะนี่ดอกดาวเรืองกับดอกบานชื่น ดอกดาวเรืองกับดอกบานชื่น รดน้ำแล้วครับ ดอกดาวเรืองเราก็ สูงขึ้นเยอะเลย นะคะมาแรกๆก็ยังเป็นเบี้ยอยู่นะคะตอนนี้ก็สูงแล้ว